สบายดีเปิดมาก็เจอน้องกร กำลังสิล้างเห็ดปะลุง เห็ดพ่อกับลุงเพิ่นไปหามาแล้วกะ ห้องเยื่อยมันเอามาแต่บ้านเนี่ยเนาะ เราจะมาล้างกันนะจ๊ะ ล้างน้ำฝนที่สะอาดที่สุด
แม่
จ้า
อะไรนี่
เห็ดค่ะ
ตัวแม่ดิ
อิหยังสิลูก
ตีตี นั่นน่ะ
เห็ดปอกพี่น้องเห็ดปอก หอมอ่ะดิ
นี่ นี่
โอ้ย ตั้งเอาตั้งมาให้หน่อยโอ้ย อืมนั่งนั่งนี่รูปรูปนี่บางครั้งก็รูปรูปอันนี้สิเป็น เห็ดยังก็เคยเห็ดยูคาบ่
ขม
เห็ดเป็นมาเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดเป็นมา
เออบ้านข่อยบ้านเจ้าเอิญยัง
บ้านข่อยบ่มี
เออบ่วงเด้อบ่วงมาขูดตีมัน
เนาะ ที่ไหนนะ ได้เด็ดได้บ่นี่เนี่ย นี่เนี่ย เด็ดได้เนี่ย
สบายดีปะลุงก่อน มาสาแม่มาให้ล้างน้ำ
เด็ดได้บ่
สบายดีปะลุงก่อนลูก
นี่แม่แม่
โดย เออเออเออ
เด็ดน้อยเด็ดน้อย
โดยโดยโดย
เด็ดน้อย
โดยโดย
ไม่ไม่ ไม่เอา ไม่อะไรนี่ โดนน้ำแล้ว
มังกรเลยเทน้ำทิ้งก็ได้วะ
เสียดาย
เอาไว้เอาไว้แล้ว
โอ้ ยน้ำน้ำ
เอาละไม่ใช่ นั่งลงลูกนั่งลงนี่มาห้ามนั่งตั้งตัวนั้น พอมาใช้น้ำมาบอลสิ มาบวงนะปั้นกัน โอ้
อ้าว
เฮ้ยกูดไม่ได้สักตีนมัน
เด็ดเอาโลดคันขูดแต่จวงมัน สบายดีพี่น้องคุยเห็ดปวกพี่น้อง
เอ๊ะ
อันนี้ชงใส่บ่ได้ชงใส่ดอกของเจ้าเอื้อย
อืม
ของชุมข่อยมีแต่ สองชามจูมใช่ได้ไปใช้หมดเลย บ่
จัง
บ่วงบ่
มีเนี้ หลายมันทิ้งลง นั่งตั้งนั่งตั้งมาค้ำกัน
นี่แม่ต่อไป มานั่งกัน
เฮ็ดยันนี่
ไม่เนี่ยมา
เฮ็ดยัน
ไม่โคตรนานนี่ นานนานด้วย
อันนี้บอกกันเลย
ตานันด้วย
เออ เช่นตัวเอง
ตานันด้วยล่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
โมเมนต์อีเลย
อ๋อ บ่มา
ได้อะไรลูก
ผม
นี่เด้บ่วง
ผมเป็นบท
ผมติดมือ
อืม
เออ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ยหรือว่าแนวใดแหละ
ความมองมันนั่นบ่ทันออกค่ะเด้
ว้า
ก็ว่าก็ยังบ่ทันออกคือเก่า
วเล็กน้อย มามาทำ
แบบมันสิมาออกวันเลาะนี่เขาว่า
เอา
เออใคร
ข่อย
เด็กเลย
จักหน่อย
ว่า
บ่
ก็นั้นมันก็สิเป็นไผใต้แหละ
เด็กน้อยแม่เด็กน้อยเด็กน้อย
อืม โดยโดยโดย
เด็กน้อยบ่ ทำ
บ่ได้แกงกินนี่ไผ่ข่อยเหมาะแล้วบ่เนาะ
กินนะ
ยัง
น้ำกินเรนน้ำกินเรน
ถ้า
กินเป็นเหรอ
ถ้ายังอยู่เมื่อกี้นะ
กินเรน
งั้นช่วยกันถ้าอยากกิน
อืม
ได้ได้ มา ได้ลำได้ลำเดียว
อืม
ทำได้ลำ
เอาไม่ใช่นำเลย
ทำได้ลำเดียว ทำได้ลำ ผมไม่ที่ไป
ไปเจอแต่หม่องเขาเอา
อืมจะได้เนาะ
หมู่หนึ่งบักใหญ่สงสัยเขาเยิงเอาแต่คืน
ป้านี่ว่าเฮ็ดบ่ออกบ่
อืม
เมื่อวานมันตูมเราไม่เห็นน่ะ
แม่น เผลอๆตอนเราไปตอนเช้านะมันยังบ่ทันออกลุงเว้ย
ใช่มันออกตอนบ่ายๆเนาะ
ตอนเราไปหาเห็ดหาหน่อไม้นะ
แต่คืนเดียวเนี่ยก็โตไปนะ
โดดมันฝนตกเด้
มันร้อนด้วยแป๊บเดียว ฝนตกดินมันละลายมันก็
เอามาเนี่ยนะ
มันก็ออกไปเนาะ มาแล้วเมฆไหมน่ะดำมืดแล้ว
น้ำเครื่องพังน้ำห้วย
อืม
หาอะไรพังเดียวบ่
หาหมดสอง
ไปก่อนใช่
ความ อยู่รุมพวก
พาบาสินใช้วิชามาร
กับ
เด็กน้อยบ่
ข้ามต้นต้นมะกอก
กกอกคนในแดนนี่ดิ
ขอขามหน่อยเลย
หยัง
ขามหน่อยเลย
กระต่ายกกอก
อ่ามันนั่นน่ะบ่เคย
นะ
นี่ได้สำนีสำนีเนาะ
อืม
ครับ
อืมขาดเดือนนี้ออกเนาะ
นี่แล้วห้องซุ่มข่อยนะ
พึ่งแดงเลยแหละสามดอกนะ
สองอันนี้แล้ว
เนาะ มันแรงไว้เบิ่งรถนี่เลย
อืม
โอ้มันอยู่รุมพวก
โอ้เด็กน้อย
ลุมใส่
โอ้เด็กน้อย
อยู่ใน
เอาหน่อยเที่ยวหน้าเฮานี่
จน
บ่
ต้นตัวต้นตัวไหน
ดอกใหญ่ไหน
มันมา
วางแผนกับลุงอยู่ว่าไปหาใส่เบ็ดแล้วก็หาเหยื่อเลย
ต้นตัวว่า บ่น้อย
แต่ลุง
อืม
บ่เด็กน้อยต้นตัว
ไปเที่ยวแล้วก็บ่ไปแล้ว
บ่เด็กน้อยต้นตัว
ไม่ไปบ่ไม่ใช่ไปห้าคนหมอครบแล้วดิ
ฮะ ฮะเด็กน้อยต้นตัว
อิหยังลูก
หนึ่งสามสี่ห้าก็ไปห้าคนแล้วดิ
เด็กน้อยต้นตัวอ่ะต้นตัว
ลุงกี้บ่ได้ไปลุงกี้เราบ่ไป
บ่
ต้นตัว
อ่าทำไมไม่ไป
เดี๋ยวกำลัง ดูแลเจ้าของ
ไป ซะ
อืม
มื้ออื่นเพิ่นแต่ว่ามา
จักสิจักมื้อแหล้ว
เออแต่ว่าบ่แม่นมามื้อนี้
บ่แม่นมามื้อนี้ได้
อืม
เขาสิไปรอบบ่ายรอบเที่ยง
นั่นแล้วยังว่าไปนอน
เจ้านอนสองคืนสามคืนจัก
โดยโดยโอ้ยโหสิแตกเนาะ
เจ้าก็บอกเป็นอยู่เฮ้ย
ก็ว่าเป็นอยู่นี่แหละก็บ่พอดอก
มันป้ามอยู่ถาม ก้อนมึงเหม็นลูกเบ็ดทิ้งอยู่ มันก็บอกเป็น
อืม นี่แหละเอาเขียดเอากบให้มันไหมน่ะ
เมื่อกี้เจ๊ต่อยปากเลย
เออรู้แต่ไม่พูดบอก ทีนี้เป็นไงล่ะ จ้อเลยทีนี้ท่านมังกรน้อย
ต่อยปากต่อยปากต่อยปาก
อามูละแม่น้ำมอมูละแม่
น่ะ
โดยโดยโดย
อามูละแม่น้ำนะ
โดย
อามูละน้ำ
เอาอ่านกอไก่ให้ป้าลุงฟังก่อนคันอยากไปโรงเรียนนะ
อืม
กอไก่
ก็เอ้ยก็ไก่เด้อ
ค่ะมีลาเขาเปิดกล่องยังหึง
ไม่พูดนะเวลา
ไปตั้งมาตีตัวแม่ล่างแล้วนะ
เวลานั้นไปหลบ ท่องคนเดียวบ่
อืม
อืม
มาเนี่ยนี่นี่อันนี้ มามาเก็บขี้เหงื่อออกเนี่ยมามาเก็บขี้เหงื่อออกไปนี่
น้ำน้ำ
แต่ว่างามได้เฮ็ดอันนี้เนาะโอ้ยเสียดายแต่มันขม
อืม
ล้างก็ง่ายบ่
อืม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
แต่แม่ตอนนี้จะปีนี้ โอ้แต่แม่ได้โดนน้ำโดดแต่แม่
เนี่ยตีนมันสิเจอ บอกลุงบอกพอซินดูโบมันกินดอกไม้ใช่บอกพี่ซินดู
แม่แม่ต้นปี
ลุงลงมากระเพาะลุงเลยซิน
อืม
ลุงกี้ลุงกี้ โบเรากินดอกไม้ลุงกี้
ไอ้เจ้า
โบเขานะ
อืม
โบกระแทกหมอเขาปล่อยออกมาแล้วมันย่างลงลงมาพี่
อืม
นรกกินดอกไม้ กินในนี้กินในนี้หมอก็พาลุงไปเบิ่งอีก
อืม
คนปากไปแล้วเนาะ
อ่าฮะตัวที่ดี
อ่ะลอยกินอีกแล้วบ่ได้เอาบ่ได้กิน
อะไร
บ่ได้ลอยสาว
หมดนะทุเรียนอ่ะ
อย่าเฮ็ดอ้ายลูกอย่าเฮ็ดอ้าย
อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดนะ
อ้วนกินคนเดียวหมดนะทุเรียนอ่ะ
อืมลงมึงกิน
ใช่เหรอ
อย่าเฮ็ดหำ
อย่าเฮ็ดต้องอย่าเฮ็ด
ไม่อยากเปลี่ยน
ยังเฮ็ดงานเฮ็ดน้อยนี่ลูก
อามา อามา
ไม่เอามา
เจ
แม่สิละได้สิละได้ลูก
เอานี่
ตอนแรกกับบอชิน
ไปเอาได้แหละ
โดยโดย
ซื้อคือรถมากับมินได้ตอนแรก ตอนแรกบ่ใกล้มันบอกทุเรียน
อืม ก็ได้กินไปติดใจเลย
คำต่อไปติดตีน
อย่าเฮ็ดนะมันแตกมาได้เฮ้ย
กินเยอะเกินไปความดันขึ้น
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
มันหวานนะทุเรียน
มันมีหัวอยู่
อืม
ล้างเอาสิอันนี้
อืม
ไปสิเอาเอาเฮ็ดเพาะก็ยังมีอยู่บ่เคยยัง
มันต้องแบบ มันต้องใส่แบบกรอบนอกนุ่ม
เออ
น้ำละดอกนะจะไปบีบมันแตกนะ
ในนะ
อืมล้างนี่มือกับบีบแห้งโพด
มันต้องใช้แบบกรอบนอกนุ่มใน เนาะก่อน เนาะตอน เนาะไอ้ก่อน ตอนเอ้ย
เรากำลังล้างเห็ดอยู่ไหมน่ะเห็นไหม
บักอ้วน
อืม
ถ่ายคลิปเห็นบ่ ว่าบานี่
ถ่ายคลิปอะ ลืมเบิ่งกล้อง
ลืม พาเรากวนคนเด้อ
อ่าอ่าอ่า
บริษัทออกนะ เดี๋ยว ดอกจิ๋ว
ไปใช้บัดนี้
เราลืมเบิ่งกล้องครับ
อย่าอย่าจะได้หัวซักลง
น้ำบนน้ำบน
พอพอพอจัง
ครับ เออเราลืมเบิ่งกล้องเมื่อกี้นี่
จัง จังหัวซัก
เอาบ่เอานี่
โดยโดยโดย
เขามีเปิดเสียงขึ้นก่อน
เอานี่เอามา
มันขี้ดินลูก
ลืมเบิ่งกล้อง
เอาแม่เรียนโดนน้ำ
อืม น้อยบางในนี่อ่าดอกงามใช่ลูก
นั่งลงนั่งลงตัวนะ
เอาเอาใส่ให้แม่เออบังคับใส่นี่แม่สิเอาให้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ บักไก่มันไปใส่บักใจนะ
โหลดอีหยังวะลุง
เอามานี่เอามา
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
มันเป็นซีดีเอ็กซ์บ่ลุง
เอานี่
มันขี้ดินมันขี้ดิน
เอามานี่ด้าน
มันบ่แม่น
เดี๋ยวก็ไปอยู่ที่น้ำ
ที่เอ็มแม็กบ่
ไม่ใช่นะ มันเป็นสกรีนหรือเปล่า น่าจะ น่าจะเป็นสกรีน
อืม
อยากใช้อยากได้เสียนะ
มันเผาหมดเลยเนาะ
ดอกงามเลยพี่น้อง
อืมขออีก
อืมฝนตกเฮ้ย
เออฝนตกหมด
ฝนตกแล้วแม่นั่น
คันฝนบ่ตกมา มาบ่เป็นหยัง
มันก็ยังแข็งอยู่ค่ะวะ อันนี้พ่นพันมาซ้ำเศร้า
โอ้ทำลายป่า
ก็เลย
โอ้ยอย่าว่าซ้ำเจ้าตกตลอด
ที่นอกเขาเห็นขายในวิธี
ฝนมันกระตกวงเศร้า
เขาโสอะไรเงี้ย
เจ้ายังเหนือยัง
ทำลายป่า
โอ้
ฝนแห้งวังนี่
เอารัดเลยบ่
ใช่
ต้องเอาโซ่ดึงเลยตัว
ใช่
จะมาใหญ่ป่ะ
โอ้ยเอ้ย
หรือมันรวบเอา
มันรวบเอาเลย
เอาโซ่รวบเอาเลย
แกงใช้กันโลดของเรา
แต่มันต้องออกไม่หมดเลยผมว่า
บัวได้ อย่า
เราต้องให้มันล้มก่อนไง
เจะอยากแกงกับแกงต่างหาก
นี่ดึงให้มันล้มก่อนไหม
เขาจะไปแกงกินคน
อืม
ล้างแล้วไปแกงแล้วได้
ไม่มาทางรากเลย
นั่งแล้วหั่นแหละ
ให้มันล้มทางรากเขา
ไปรีรอนะ
พูดเอา ให้มันล้มเป็นแถวเลยนะบรึม
ใช่เลยดอกบางงามมันไม่ใช่
มาเห็นไหมบึ้มมาใหญ่ บึ้ม
น้ำแต่เร็วแม่น้ำแต่เร็ว
ดูดู
น้ำแต่เร็วน้ำแต่เร็ว
รถนี่เขาบอกว่ารถอะไรดี
ดูไพ่หำ
พวกเครนไงพวกอะไรนี่รถ
ใส่หำนะสี่ดู
รถพวกรถใหญ่
หำคนไหนหำ
โอโซนใหญ่
คนไหน นี่บ่หำ
นี่มันใหญ่
แม่
นี่
บอก
นี่เป็นเกลียวเลย
นี่เด้ ไพ่นี่
แม่
ไปทางรากเลยไหมบึ้ม
แม่ยัง
แม่
เห็นไหม
ไพ่สัน
กวาดเชือก
บอกแม่บอก
นี่นี่นี่ เพาะยัง
มันต้องเป็นรถสองคัน
ตัวยักษ์เลย
เพาะยัง
มันต้องเป็นรถสองคันเท่านี้
เพาะยังเนี่ยเพาะ
แม่
อ่ะมีการเพาะแต่ของ
นี่ได้รถตักดีด้วย
เพาะชื่อยัง
พ่อกิน
รถตักเลยสองคันเห็นไหมน่ะ
หำเด้สะหำชื่อยัง
มีคนละข้าง
จุดน้ำ
ไอ้ตัวคล้องไปแล้วดึงคนละข้าง
หำก่อน
ถ้าไม่เอารถตักก็ดึงไม่ได้ โซ่มันใหญ่
นั่นน่ะสองคันดึงคนละข้างเนี่ยคู่กัน ไปแล้ว
โอ้เสียง
มันคือแตกว่ะ
ไม่ขาดหรอก
มันแตก อืมดอกนี้ก็งามเลยพี่น้อง
ล้มมาเป็นแถวเลยทีนี้
นางมันถือฝั่ง หงายหลังป่วนเลย
อืม อืม ล้มมาเป็นแถวเลยลูก
ล่างเห็ดตอนเก็บแต่ม้วนม้วน
ล้ม แต่ข้างล่างมันถ้า
ตอนหลังดิ
ดันรากมันมาเลยเด้
ตอนล่างเดี๋ยวโอ้ย
ขี้ขาดนะลูก
ขึ้นเลยมัน
มันจะเป็นแบบ
เพราะน้ำมูน้ำบัว
ขึ้นขึ้นขึ้นล้มไปตามเลย
อิหยังลูก
บ่เฮ้ยค่ะมันดอก
มันเรียบเลย
กระดูกละ
อ่า
ข่อยกระดองไงเนี่ยนี่นะ
นี่ขนาดเราเนี่ยต้นมันนะ
ตอนที่อ่ะ
อ่า
โอ้ย
มาทางรากเลยนะ
โอ้ยพอ
อืม
ก็มัน
นี่นั่นน่ะ
แตกมานะเห็ด
มันล้มมันไม่กระจายจริง
อืม มาทางรากเลยมา อืมเสร็จเรียบร้อยเสร็จเป็นแถวเรียบร้อย
เลี้ยงแล้วบอกเขาจะเอินดำนา
เจ๊
เอาว่าอะไร
ทำมัน
บางทีก็ขูด
อิหยัง
น้ำดำ
เดี๋ยวเราตัดเอา
ทันแล้วเลย
เครื่องตัดอย่างเดียว
บางทีเราก็เอาเครื่องตัด
ใช่
แต่ถ้าเครื่องตัดไม่ได้องศาก็ตัด
แล้วแล้วก็ฉัน
ไม่ถ้าตัดมัน
เอาสั่นยัง
อามุด
รากมันยังเหลือไง
ก็มันสิไป
อามุด อามุดอา
เออก็น่าสิแล้ว
นี่ก็เอา
มุด
แล้วอิหยังลูก
เสร็จรากมาเสร็จแล้วก็
อามุด
เอาหมด
เครื่องตัดไม่ได้องศามันก็ไม่ขาด
เอาหมดเลยมันสิได้ละ
มันไม่ทำลายทั้งรากเลยไง
ใช่
ถ้าตัดรากมันแล้ว
ต้องทำตู้บนให้
นี่
ดอกใหญ่แม่นได้เนาะ
อืม
เอานี่เอานี่
ก็สิเอาอยู่เห็ด
แบบทำลายทิ้งเลยอะ
อืม
เอาตีนเอาตีนมันออกแต่ว่า
เวลานั้นก็เอารถไถ
อ่ะ
เอามันจังบกคมนะสิ
ดันให้โคนมันมาเลย
เออได้ได้
อ่ะ
แล้วก็ตัดออก
อันนั้นนี่อันนั้นนี่
ตัดรากมันออก
อ่ะน้ำน้ำน้ำ
เออนั่งโลดนั่งโลดนั่งโลด
เอาไปเรียกนั่งอีกแล้ว
อืม
มันอมน้ำเนาะสิ สิเรียบร้อย
วะวะวะ
โดย
อุ้ยเฮ็ดยังนี่ คือน้อยแท้
โอ้น้ำมาใจ
บ่ทำดี
นี่ลงมา
เออ เดินเอาไปที่เราบนนะ
โดย
เอาบนนั้นแน่
บ่บ่
เอาแน่
อืม
เอาไหน
บวช
เอาให้ปฏิ